พี่อ้ำพี่ตายนะครับ ของเพื่อนนะครับ ยิบขึ้นมาให้เจ้าแบงค์
จี้เลยจี้เลยจี้เลย
หนุ่มหัวทอง เอามายิงที่มาลูกนี้โอ้โหสวยครับลูกนี้
สวยแบงค์สวยสวย
แต่ผู้รักษาประตูสวยกว่านะครับ ขอพี่ครับอ๋อไม่ได้ฉลับครับเปิดมาเอายิบเปิดขึ้นมามาเบอร์สี่ ยี่แปดเจ้ายักษ์ใหญ่ของป่างิ้ว เอามาครับติดเจ็ดสิบเก้า นี่มา เบอร์เจ็ดมีความเร็วอยู่แล้วครับหลอกพี่ยมได้ไหม ยมเคลียร์ขึ้นมาครับลูกนี้จะตั้มอกนิดนึง ดูเพื่อน แล้วจะจะแพ้ใช้ก้อยออกมาครับสวยครับมือครับขาดบอลสุดยอด
ไปไปไปจี้เลยจี้เลย
สวย แบบนี้มาแบ็คติดประตูผู้ทำได้ดีครับลูกนี้ เป็นสู้ครับริมเส้นปาดเข้ามา
เปิดจะก็เยี่ยวยังไม่มีแรง
ปางิ้ว หนุ่มรูปหล่อเปิดมาให้เบอร์เจ็ด โยกขวาไปแล้วก็ชากไปแล้วครับมีความเร็วเบอร์เจ็ดปางิ้วใส่ก้อยมาได้ไหมไม่ได้นะครับต้องให้เบอร์แปด
แบงค์แบงค์
รูปเกมทีเอไม่เป็นรองครับแต่ยังเจาะไม่ได้ครับ ปางิ้วเล่นๆครับตัดตั้งเพิ่ม
ยิงไงยิงไงจี้ไม่ได้
นิดนึง แบงค์เอาไงครับยิงดีครับ
เออ
โอ้ ผมบอกแล้วครับฟุตบอลครับไปที่จังหวะครับ
สวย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 
ที เอ็น เอ ไม่เป็นรองในการนี้แต่จังหวะยังไม่ได้ครับในจบสกอร์เบอร์เจ็ดมาแล้วปางิ้วมีความไวจากเบอร์เจ็ดเปิดมาติด ของทีเอ็นเอ
ใหญ่ไปใหญ่กันไปใหญ่กันไปใหญ่กัน
กลางหัวตั้งกลาง ใหญ่แบงค์ลูกไฟ
เออ
แม่ ไม่ตรงกรอบนะครับ
สวยสวยแบงค์สวย
พยายามแล้วพยายามเล่าครับแต่ยังเจาะ ทีมปางยิ้วไม่ได้ ฟุตบอลต้องดูคู่นี้ครับ ต้องดูคู่นี้
ไอ้บ้านเล่นกลางเล่นกลางบ้านเล่นกลางเลยเออเออ
แล้วก็เปิดมาไฮเตอร์ผ่านได้เข้ามาเลย ถึงเราตู้ครับ ยังมีเวลายังมีเวลา ในของที่ ที เอ็น เอ มีเวลาครับมีโอกาสแก้คืนครับเออเจ๊เขาปางนี้มีความเร็วอยู่แล้วเปิดขึ้นมาติดสามประตู
ตามตามมาตามไป สวยไป
สวยเลยบอลลงแล้วครับระวังระวังครับระวังลูกนี้ เบรกได้เบรกครับห้าสิบสิบครับ
อืม
ขอขออนุญาตภาคนำนะครับ ตรงนี้นะครับเราห่วงการปะทะครับเดี๋ยวเจ็บ ได้ทุ่มไม้เบอร์เจ็ดสิบเก้า ของดูเพื่อนทำเกมเป็นลอกเลย ที เอ็น เอ ไม่ได้ครับ
โอ้ย
เฮ้ยชัวร์เลยดิ ตัวที่ตัวที่ตัว
แต่เตะมานะครับเริ่มเล่นจากป่างิ้วเจ้ายักษ์ใหญ่ครับเซนเตอร์ เก้าสิบเก้า
เพชรเลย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 
เปิดมา ยี่สิบสี่ ป่างิ้ว
อื้อหือ
อืมแล้วต้องแพ้ไม่ทันกันเลยครับหลุดมาเป็นเรื่องประเจิด โอ้ยมาให้หนุ่มรูปหล่อของป่างิ้วได้ไหมครับติดพี่ตายเบียดบังอยู่ครับ